อ่า อะไรนะมังกร
เส้นพลัง
เออ เส้นพลังมังกรมีคนถามว่า เออใส่ยังไง
อืม
มันแบ่งได้เป็นสาม สามสามอย่างวะ
มัน ใช่สามอย่าง
ก็คือคน
คนที่มีกาตอนสิบคนที่มีกาตอนเก้าแล้วก็คนที่ไม่มีกาตอน อืม ขอพูดแค่สามอย่างแล้วกัน แล้วคนที่ไม่มีมังกรจีนอีกน่าจะผมขอปัดไปแล้วกัน
อืม
เอาเป็นคนที่มีกาตอนสิบกาตอนเก้าแล้วก็
กระต้นสิบกระต้นเก้านี่คือกระต้นสิบนี่คือมีมีได้กระต้นมาสองตัวแล้ว
ใช่กาตอนมาสองตัวใช่
ใช่ไหมก็คือได้จากกิลและประมูลเศษส่วนกระต้นเก้านี่ก็คือคนที่
ได้จากกิวหรือประมูลเออ
ได้จะหรือประมูลเศษก็คือได้เพิ่งได้มาแค่ตัวเดียวแล้วก็คนที่ไม่มีกระต้อนเลย
ตัวเดียวใช่ อ่าใช่
โอเค อย่างของแนนเนี่ย คนที่มีกระต้อนสองตัว
อืม ใช่สองตัวมาแล้ว
มาแล้วโอเค อัพอะไรเท่าไหร่ก่อนอะ
เอ่อ ตอนนี้เบสใช่ไหม
อืม
ก็ถ้าไปได้ก็ไปเลย
สิบห้า
สิบห้ามันจะได้วิเพิ่ม
อืม ใช้ทำไมถึงใช้ตัวนี้ทำไมถึงไม่ใช้ตัวอื่นก็ก็คือมันดีสุดแล้วอ่ะ
เอ่อถามว่ามันเคสตัวนี้เพราะว่าตัวเนี้ยต้องดูด้วยว่าเบสพื้นฐานน่ะ ของพวกขวด elixir ขวดฟ้า ขวดม่วง
อ่า
ของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากัน
อ่า
ตัวเนี้ยขวดอ่ะมันเยอะมันอัพได้มาไกล กระต้อนตรงเนี้ย damage ตรงเนี้ยมันสามร้อยหกสิบกว่า
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมังกรเรือที่เป็นมังกรเนี่ย มันตัน มันตันไม่ถึงอ่ะ มันได้ไม่ถึงมันได้แค่ผมจำไม่ได้ว่าสูงสุดเท่าไหร่ แต่ว่า
คือมันเกี่ยวด้วยไหมที่ว่าต้องอัพ ไอ้พวกลูกๆอ่ะมันจะมาบวกกระต้อนด้วยหรือเปล่า
อัพกระต้อนใช้ทุกตัว แต่ว่าตัวมังกรพวก tier ที่ไม่ใช่กระต้อนอ่ะ
อืม
มันใช้แค่เป็นของมันอ่ะเนี่ย อย่างเนี้ยเห็นป่ะเตลล่า hyper ใช่
นอสเตล่าฮะอ๋อ
มันใช้ไม่หมดทุกตัว น่าจะ max แค่สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง
อ่า จะไม่ได้
จะไม่ได้
อ่า โอเคอ่ะดูต่อกระต้อนเราสิบห้า
อืม ใช่กระต้อนสิบห้า
แล้วตัวอื่น
อ่ะ หลักๆเลยที่ต้องทำใช่ไหมเส้นนี้ก็คือที่อัพเลเวลใช่ไหม
อืม
กระต้อน สิบสี่ก็ได้
อืม
ถ้าเขายังไม่ถึงสิบแค่สิบสี่ก็พอ
อืม
แล้วก็ มังกรจีนสิบ
อืม
อันนี้ต้องสิบเลย มังกรจีนนี้ต้องสิบเลย
อืม
ผมเคยลงมาเก้าแล้วอัพไม่ถึงแล้ว damage ตก อ่ะ ตอนนี้ เบสเอาไปใส่ในเส้นพลังต้องอัพ
อืมเป็น
ต้องปลด ใช่ ต้องปลดม่วง
อ่า
อ่า ตัวนี้สำคัญเหมือนกัน ต้องปลดม่วง
โอเคก็คืออัพมากกว่าสิบ
ใช่ มากกว่าสิบแค่แค่ปลดม่วง
สละ อ๋อ
ใช่
อืม
อ่ะ
อ่ะแล้วที่เหลือ
หลักๆ เอ่อ ตัวนี้ก็ต้องสิบเพราะเส้นพลังมาแรง
อ่ะ <laughs> เอาไปทีละตัวเลย
อ่ะไอ อ่ะไอไม่ไม่หลักๆที่สิบนะ ที่ควรสิบใช่ไหม
อ่ะ
แต่ถ้าคนมีไม่ถึง อ่า อ่ะ อย่างต่ำก็ต้องเก้า เก้า เก้า เก้า
ก็คือไปพร้อมๆกันไม่ใช่ว่าไปเอาตัวไหนสิบก่อนแล้วค่อยเก้าเก้า
เอ่อ
เก้าเก้าเก้าเฉลี่ยหรือว่าแบบมุ่งเน้นไปตัวในตัวหนึ่งสิบก่อนแล้วตัวที่เหลือเก้า
อ่ะ มุ่งเน้นเลยที่แบบที่ไปได้ก็คือ
แปดเก้าสิบอย่างนี้ได้ไหม
ได้คือตัวเนี้ยควร
ต้องสิบก่อนเลย
ใช่ควรสิบหรือถ้ามีไม่ถึงจริงก็แค่เก้า
อ๋อ โอเค
ก็เฉลี่ยไป แล้วพวกนี้ก็น่าจะเฉลี่ยแนะนำว่าอย่างต่ำก็ต้องแปดเพราะว่ามันได้ทะลวง
อ่า
จากไอ้พละไอ้ตรงนี้ทะลวง แต่ตัวเนี้ยมันทรัพยากรมันพอ
อืม อ่า
อันเนี้ยก็เป็นสิบสิบใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแปด
อืม
ก็เฉลี่ยแปดทุกตัวแปดแปด
อืม
สิบอันนี้สิบเกลเกลเกลนี่ต้องสิบ
เกลเกลต้องสิบ เพราะว่าปลุกพลัง
เกลนี่เกลนี่ต้องสิบปลุกพลังมาไม่ทัน
อืม
แปดแปดแปด
เก้า
เก้า
อืม
นี่กำลังกำลังทำขึ้นมาเป็นเก้าเก้าเพราะว่าอันเนี้ยมัน combo กับ เส้นพลังของเกล
อืม
อืม
โอเคไปดูเส้นพลังต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงอัพก่อนแลกได้ยัง
อืม ไม่ได้แล้วเราไม่ได้ได้
ไม่ได้ซื้อเหรอ
ซื้อซื้อทุกวัน
โอเคนิดนึงก็เอา
ก็ดองไว้ก่อน
อ่ะ ทีเนี้ยเส้นพลังที่ใส่ใช่ไหม
อืม
<coughs> อ่ะเนี่ยเส้นพลังของมังกรเรือมันมันน่าจะแรงที่สุดแล้วล่ะ เนี่ยมันได้ damage รวม ก็เลยใส่มันเป็นเส้นหลักให้มันเลเวลเยอะที่สุด
อืม
รองลงมาก็ ตัวก็ตัวใหม่ๆอ่ะเส้นพลังมันจะ ดี
อืม
อืม
โอเค
โอเคแต่ที่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือ เกล เส้นพลังของเกลเนี่ย เนี่ยมัน combo กับไอ้สองตัวนั้นถูกป่ะเห็นป่ะ
อ่า
เนี่ยขณะขี่มังกรศึกจะได้ crit damage เมื่อปลุกพลัง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวล
อ่า
มันก็ได้เพิ่มอีกเยอะอะตอนแบบพวกมังกรตอนเบรกอะได้ได้เยอะมาก
โอเค
โอเค อันนี้ก็ดีก็เส้นพลังก็ตามนะจะได้
อืม
ตัวคีพื้นฐานจะได้ attack เพิ่ม
ให้เขาดูอย่างเดียวเราไม่
ให้ดวงเดียวโอเค
ไม่ต้องมาอ่านให้เขาฟังเราให้เขาไปอ่านเอง
อ่าอ่าโอเคโอเค
เรายังไม่อ่านเลย
โอเคโอเค โอเคก็อ่ะตามนี้เลยแล้วกัน
อ่านดูตั้งแต่ข้างบนนี้ เออ
ตัวนี้ไม่ค่อยมีผลแล้ว
โอเค
โอเค
แต่ตามนี้นะของเราใส่ตามนี้
อืม
โอเคทีนี้เดี๋ยวไปดู คนที่มีกระต้อนตัวเดียว
อ่าเวลเก้า
เพราะบัดนี้มันไม่ใช่เวลเก้าแล้วไงเราจะพูดเวลเก้าไม่ได้เราต้องบอกว่ามีกระต้อนตัวเดียว
อ่าเขา ตัวเดียวก็เก้าเพราะว่ามันปลดสิบไม่ได้มันก็อยู่แค่เก้าไงมันอัพต่อไม่ได้
อ๋อ เออว่ะ โอเค
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่มีการ์ตอน
อ่ะ ตัวนี้ไง
อืม
กระต้อนตัวเดียว เปลี่ยนจอแป๊บ
ไม่เห็นเปลี่ยนเลย
อืม
อ่า
อืมอ่ะไม่มา เดี๋ยวเขาเพิ่มจอแป๊บนึง นี่มาแล้ว โอเค
โอเค
อันนี้ตัวเพื่อน เพิ่งมีกระต้อนตัวเดียว
อ่ะ
อืม อัพไลน์ก่อน
ก็ถ้าคนไม่มี ถ้าคนมีกระต้อนเก้าหรือว่าไม่มีเลย ก็ต้องเล่น
ไม่มีเลยเดี๋ยวค่อยพูด
ไม่ไม่ก็พูดไปเลย
อืม
ก็คือมันก็ต้องแบบเอามังกรที่แบบออกออกมาออกมาใหม่
อืม
เออ ยังไงมังกรตัวใหม่ก็ดีกว่าตัวเก่า ยกเว้นกระต้อนกับตัวที่จะมาตัวต่อไปปะฟินิกอะ
อืม
เหมือนฟินิกใกล้จะมาแล้ว
อืม
เหมือนจะมา week หน้าหรือรอบหน้าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแต่ patch
อืม
โอเคก็เนี่ย ก็เล่นเรือ เรือก็ไปก็อัพอัพพวกนี้
สิบสอง
อืม
สิบ
อืม
แล้วก็ต้นอัพไหมเนี่ย ไม่อัพ
ไม่อัพเอาไปแค่ห้าห้าคือเอาปลดปลดตรงนี้ปลดเฉยๆปลดไปงั้นแหละ
ห้า อ๋อ
เพราะมันไม่ได้มีผลอะไร
คนที่ไม่มีมังกรจีนก็เล่นแบบนี้เหมือนกันใช่ปะ
อ่าตัวนี้แสดงอ๋อตัวนี้เป็นเป็นแดน เกลไม่ต้องใช้ก็ได้
อ๋อ ทำไมอ่ะ
มันมันมันทันอยู่แล้วไง เพราะว่า คือกัตตอนมันเล่นสามปุก แต่ว่า มังกรเนี้ยมันเล่นแค่สองปุก
อ่า
ยังไงก็ทัน
อ่า
โอเค
โอเค
นี่ก็ตามนี้ เส้นพลังก็เหมือนกัน
อืม
แต่ทีเนี้ยมีก็คือกัตตอนทีเนี้ยไม่มันมันไม่มีประโยชน์แล้ว คือ ถ้าไม่ได้ใช้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ใช้กัตตอนอ่ะ มันก็จะไม่มีผล
อืม
เส้นพลังของกัตตอน
อืม
โอเค ก็เหมือนกัน ที่เหลือก็เส้นพลังก็เหมือนกัน
อืม โอเค
โอเค
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดู เอ่อ ตัวที่ไม่มีกระต้อนเลย โอเค มาแล้ว
ตัวที่ไม่มีกัตตอนเลย
อืม
แต่ตัวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำเพิ่มเท่าไหร่
อืม
เนี่ยก็เป็นเหมือนกันก็ใช้มังกรตัวนี้เป็นหลักแล้วที่เหลือก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันเหมือนเดิม ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ เมื่อกี้ เส้นพลังก็เหมือนเดิม
คือด้านขวาเหมือนเดิมด้านด้านซ้ายก็เหมือนเดิมไหม
เรื่องความเหมือนเดิม อ่าไม่เหมือน ทีนี้ต้องลด เนี่ยเอานี่ออกมา เอ่อ อิโอล่าสีแดง นี่สีฟ้า อันเนี้ย อันนี้ก็ แพนด้า ถ้าขยับมาได้ก็ดีเหมือนกันนะ พี วี พี อ่ะ เพราะว่ามันโหกใส่แล้วศัตรูกระเด็น โอเค ก็ตามนี้คนที่ไม่มี
อืม มีคนที่ไม่มีกระต้อน
ใช่
โอเค จบไหมเส้นพลัง มีมังกรมีอะไรจะแนะนำเพิ่มไหม
ก็มี
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มี
อืม ก็แค่นี้ปะ
ก็เดี๋ยวรอมังกรใหม่มาแหละ ยังไงผมก็เชียร์กัตตอนนะ ถ้าเป็นไปได้ คนหาได้ก็ควรหานะ เพราะยังไงตัวใหม่มาก็มันก็มันก็ยังมีผลอยู่ดี
ไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรถูกปะ
อืม
ก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไอเดีย
โอ้
<laughs> สิบเอ็ดได้ก็พอละ โคตรเปลือง
เออ โคตรเปลือง ตัวเธอสิบเอ็ดยังอะ
ไม่รู้ ตัวที่ให้ให้ตาเอาไปเล่นอะไร
เออ
ไม่รู้
ตอนนี้ตะก๊อฟกดสิบเอ็ดแล้ว
เอาติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
อยู่กับเราไม่ติด
หรือเปล่า โอเค ก็เท่านี้
อืม โอเคจบ